เดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าง
มึงลอง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
นี้อย่างนี้ เราถ่ายคลิปกันเฉยๆอย่าเพิ่งไปค่อยเข้าไปเขาที่หลัง
อืม อืมอืมอืม
มา
เป็นเฉยเป็น
ไม่นะมันชิดถูกตัวนั้นก็เออเราเรา
คอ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 
ตัวเล่า
คอคอ
ก็ก็ก็
ไม่คอมึงอะมึงเหมือนเหมือนเหมือนเขาด้วย
โอ โอเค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 
เออ
เออ
โอเคดีมากดีมากเลยโอเค
เออ
โอเคนะเออ
เออ
ก็นั่งเป็นเพื่อนกัน
คอคอ
จริงจริง
อืม
เออ เป็นไงเป็นไง
หมอปลา อย่างนี้
ฮะ
อืมอย่างนี้อืม
ใช่
ง่ายง่าย
โอเคยังยังใช่เลยโอเค
เอาเออเออง่ายง่าย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คอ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 หรือตาด้วยตาด้วย
ฮึ
เออเออคอตามึงอะตามตาไม่เหมือนตาต้องเหลือกไหมเออ
ใช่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 โอเค
เรื่องเงี้ย
เออใช่ใช่ใช่
มึงดูมันเหลือแค่ไหน
เออมึงเหลือกมึงต้องเหลือก
สวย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 จริงจริงจริง
ฮะ
เนี่ย
จริงจริงจริง
เออ
มันสวยจริง
เออ
เหลือกขึ้นอย่างนี้ดิใส่กันดิเออนี่ไหม
เออเฮ้ยปากปากปากไว้อ่ะ
อืมเออใช่ใช่ใช่
เออ
ไอ้เหี้ยทำไม่ได้มันทำให้เป็นกับกูอย่างนี้
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออตรงนั้นเออเออ
อืม
จริงนะจริง
เอามา
จริงจริง
เอามา
จริง
เออเออ
จริง
เออคอดิคอมึงระวังคอคอไม่เหมือน
โคโคโค
เออคอ
โค
ดูด้วย
เออเอออืม
เออ
เนี่ย
เออคอคอ
โค
เออเออ
มึงทำให้กูดูก่อนดิ
อ่าทำอยู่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 
ไอ้ยืนยืนคู่กัน
เออ
ทำอยู่ทำอยู่อ่า
เอ
เออโอเคโอเค
อืม
อย่างนี้ดิ
เออ
ใช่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 โอเคโอเคไปเดี๋ยวอืม
อ่าคุยกันคุยกันคุยกันคุยมา เดี๋ยวมาเนี่ยนะ
ยืนนี่
นี่
ลงล่างนี่เออเออหันหน้าอย่างนี้เออเออนั่นน่ะ
เอาคุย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 กันเอาคุยคุยกัน
อืม
อืม
เอ้ยติดคอคอ
นี่นี่คุยไปทางโน้นได้
ไอ้คุยคุย
เออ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 
ไหมคนเขาคุยกันเออ
เออเออ
คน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 
อย่างนี้เราต้องทำอย่างนี้ใส่กันแกให้แต่ยากก็ยืนเออไม่ยืนเฉยๆจะเขา
โอเคโอ โอเค โอเค โอเคถ่ายได้
มันมันย้อนแสงอืม
นี่ป้าหันมาดูดิจะสอนให้ดูอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่ายืนอย่างนี้
ถ่ายได้ถ่ายได้ได้
อย่างนี้เจ้าจะไปปัดหลังกิจกรรมเจ้า
มันย้อนแสง
ถ่ายได้
เป็นเจ้าของบ้านไงอย่างนี้อย่างนี้
ถ่ายได้ถ่ายได้โอเคไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
อย่างนี้อย่างนี้
ไปเดี๋ยว
ไม่ใช่ไปเลยอย่างนี้จะต้องทำได้ใช่อย่างนี้
โอเคโอเค
คนนั้นก็ต้องนี่จะได้นี่
โอเค อืม
เนี่ย
อืม
หันหน้าดิหันหน้าคุยกัน
เออทำอย่างนี้ก็จะให้ดู
อย่างเงี้ยเออ
คุยดิทีเนี้ยอืมอย่างเนี้ย
อืมอืม
เออ เนี่ยไม่สวยจะเป็นแบบนี้ดิ
อืมจริงนะ
เนี่ยเป็น
อืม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 
จริงนะโอเค
ไม่เป็นแบบเนี้ย เนี่ยอย่างเนี้ย
นั่งลงก่อน นั่งนี้นั่งนี้นั่งนี้นี่เก้าอี้นั่ง
เอานั่ง
นั่งนั่ง
ไปเดี๋ยว
นั่งลง ใบย่าให้นั่งลงหนิงนั่งลงดิ
โอเค
หนิงนั่งลงเออเออ
นั่งลงสงบสติหน่อยพี่
นั่นแหละ อ่ะให้คุยกันละ คุยดิ
ป้า ชื่อชื่ออะไร
หนิงชื่อหนิง
ที่หนิงที่หนิงนะหนิงหนิง
หนิงหนิง
อืมอืมชื่อหนิง
หนิง
อืมหนิง
บ้านอยู่ไหน เจ๊บ้านอยู่นี่
อยู่ที่นี่ไงที่นี่
แล้วเป็นอะไรเป็นแบบเนี้ยไม่เป็นแบบตัวเอง
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเค แล้ว
ไม่ใช่โอเค
ไม่ใช่พูดพยายามให้เขาเกี่ยว
อืมอืม
แต่ว่าเจ้าพยายามปุ๊บเวลาเขาสั่งกิจกรรมเนี่ยให้คนอื่นเจ็บตัวฟรีเพราะเจ้าไม่ได้แต่เจ้าต้องโดนตัวเอง ได้เพราะว่าเราต้องเล่นยี่สิบออกให้ได้สิใช่ไหมเออเจ้าต้องช่วยเหลือพวกเขาไว้นะหรือว่า ตัวเนี้ยอันนี้ว่าอย่างเงี้ย
อืม
พยายามงึ้งอย่างเงี้ยแล้วตัวเนี้ยเขาก็ยังไม่สั่นแล้วนะแล้วยิ่งจะชอบดึงตัว
อ่าคอคอ
เออเออเออพอพอ
ออกไป
คอคอคอ มึงมึงคอไม่เหมือนคอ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 
ให้มันออกให้ไม่ได้
คอคอเหมือนเหมือนเหมือน
ขอ
อืมเออได้คอคอเหมือน
ขอ เออ
ใช่โอเคคอเหมือนคอเหมือนเออ
ว่าไงว่าไงว่าไง ว่าไง เพื่อนเพื่อนว่าไงว่าไงเพื่อนเพื่อนจีบเพื่อนไง
เหมือนไม่เหมือนไหม
เออ
เออเออเหมือนเหมือนเหมือน
เออใช่ใช่โอเค
เออเหมือนเองกินข้าวยังเองกินข้าวยัง เองเองกินข้าวยังเองกินข้าวยัง
บอกยังกิน
เอากินกินยัง
ยัง
ยังไม่ไม่กินอ่ะ
เห็นหรือเปล่า
เอ้ยคอคอคอ
ไอ้เหี้ย
มึงคอมึงทำไมเหมือนเขาด้วย
คอไปคอไปคอไปโอเค
เออเออเออ
คอที่ไหนอะ คออย่างเงี้ย เอ้ยไหนแล้วแป๊บซี่อะ เดี๋ยวมึงพูดพูดแต่ว่าคออยู่ไหนอะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเจ้าเจ้าจะให้เหมือนค่อยแล้วเขาบอกว่าสั่งมาให้เจ้าดูที่ป้าดื้อไหม ก็เป็นอย่างเงี้ย ไม่ได้ ไม่กินข้าวกินยามันจะเดินได้นอนหลับครับ
คอ
ข้อไง
คอเขาไง
เออใช่คอคอคอเหมือนเหมือนเหมือนกัน
เออ
เอาเด้อ
เออ
เออไม่
เนาะ
เป็นไงบ้างเขาว่าไงเขาว่าไงบ้าง
โอเค โอเค
คอว่าโอเค
เขาว่าเขาว่าไงบ้าง
เคเค
แล้วเขากินเขากินข้าวอย่างเขากินข้าวอย่าง
ยังไม่กิน
เออทำไมไม่กินอ่ะไม่กิน
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ขอขอเออเออต้องขอต้อง
เออ
ไอ้เหี้ยมึงทำแล้วก็แล้ว
วาง มันมันต้องให้เหมือนกันไง เออ
มันจะพูดได้ไงทั้งคอทั้ง
อ่ะเออมันต้องเหมือนกัน
ฟังกูนะ
อ่ะเออเออเออ
ใช่ใช่คอเหมือนกัน
กูจะถามแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
อย่าพูด
แกแกเหมือนกันเหมือนกัน
อ่ะเดี๋ยวให้สองร้อยได้สองร้อยขอให้เหมือน
ทั้งตัวไอ้เหี้ย
อ่าเออโอเค
ข้อข้อข้อ
เออเออเออ
เออเออ
หากิ๊บปมเจอวะ
เข้าไปไปเข้าไปไง
แสง
ข้อข้อข้อ
เออเออเออ
เดิมเดิมอืม
เอา
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ป้าไม่ต้องบิดใส่คนอื่นอันนี้อย่างเงี้ย ทำคือแล้วก็มันก็จะนิ่งเอง
เหมือนเดิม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 เออ
เออเหมือนเดิมเหมือนเดิม เออ
คนนี้เหมือนเดิมไหม
เออเออ
คนเปิดคนนี้พูดยากไหม มันไม่ได้หรอกแค่นี้
ไม่เจ้าจะพูดเขาให้ให้รู้เรื่องสิ
ยายนั่งแบบกลับมา
เจ้าจะพูดกับเขาให้รู้เรื่อง
แค่ขยับเฉยๆไม่ต้องพูด
เออพูดให้เขาให้เขารู้เรื่องอ่ะ
เดิมเหมือนเดิม
สมจิตทำได้อยู่แล้ว
ไปเดิม
โอ้ยนั่ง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 
นั่งลงก่อน นั่งลงก่อนเออนั่งลงก่อน สมจิตพูดได้อยู่แล้วคุยกับให้เขารู้เรื่องอ่ะ
ขอไงเจ๊
เออคอสิคอคอ
อ่ะยำนี่ยำนี่เลย
อย่างนี้อืมอืม
เออ
มึงทำไม่ต้องทำก็ได้เออ
ขอขอ
พอลงอย่างเงี้ย
เออ
อืม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเหมือนให้สองร้อยเลยนะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อืมอืม
สมจิตเก่งอยู่แล้ว
ลุงลุงเราคอด้วยต้องพูดด้วยได้ป่ะ
เออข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 อ
เออเออเออคุยอย่างนั้นอ่ะ
ฟังนี่ดีสิเขาจะออกไปไหนได้อ่ะ
นั่งนั่งนั่งลงก่อนนั่งลง
อย่างนี้ คอด้วยพูดด้วยเอาพูดด้วยเวลาพูดไม่พูดไม่พูดไม่พูดพูดบัวนะ
นอนหลับไหม หลับนะอ่าอ่า
อืม
พูดเวลาพูดพูด
ขอขอ
อืมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
คอที่ไหนมันที่เหมือนเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ขอดูคอเขาด้วย
คอรี่คอรี่
เออ
คอไม่ได้เป็นอะไรนี่คอก็สวย แล้วคนนี้ดูที่ตาก็หยิบหยิบ เอาข้อสิพาเต้นนะ คอคอเอาแปรด้วยแอปเปิ้ลอะไรวะไม่ต้องพูด อะไรวะ
ไอ้หนุ่มมาเรื่องอะไร
ลูกอม เชอร์รี่อะไรแล้ววะนี่ อย่างเงี้ยเขาไม่ดูอย่างนี้ครับอืม อย่างเงี้ยเขาจะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
เป็นพม่าเหรอ
เอ้ยเอ้ยคนเราไปเสียงหยา คอกลมๆคอกลม
คอเออคอคอด้วย
คอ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 
ๆคอกลม
เสียงด้วยเสียงด้วย
นั่งนั่งนั่งก่อนนั่งก่อนยุ่งไป
ๆเสียงด้วยเสียงยังไม่พูดได้คอกลมๆคอ
นั่งก่อนนั่งก่อนอืม
กลมๆเจ้าก็ต้องเต้นดิ
ไปไปเร็วไปเร็ว
เออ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 
ไม่ใช่ไปสมมติอื้ออื้อยังไม่ได้ว่าคอกลมๆคอกลมๆ
อ่ะ อืมอืม
คอกลมๆคอกลมๆคอคอห่านคอเป็ด
คอห่านบ้าเลย
ไอ้เนี่ยคอเป็ดคอไก่อะ ขาคออะ ติดผักขี้เหล็กขาคอ
อืมอืมอืม
พูดไม่ได้อะ
เอาดิ
ไม่ได้ต้องสั่นให้คนอื่นเขาด้วยแล้วจะจอดตรงให้หลอกของคนเขาอย่างนี้อย่างนี้
อืมนะ มันเข้าใจใช่ไหม มันหนิง
นี่ก็สิเฮ็ดให้เบิ่ง
หนิงพูดไม่รู้เรื่องใช่ป่ะ
บ่บ่
เออเออ
ก็ต้องเฮ็ดให้ได้บ่บ่
เออเออเออ
อะไรบ่บ่เรียกค่อยๆใช่ไหมคะบ่บ่
เออ หนิงขำ
เราเหมือนเดิมเราเหมือนเดิมเราเหมือนเดิม
เออหนิงขำหนิงขำเออเออ
เราเหมือนเดิม เราเหมือนเดิม
บ่
เออลำด้วยเอ้ยรู้อ่ะ
เออได้เออได้เออได้ได้
เออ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 เอาดิเอาดิเอาดิหนิงหนิงทำดิ
อ่าเต้นเต้นเต้นเหมือนเขาดิ อ่ะเต้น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 แบบนี้
ได้ได้
หนิงเต้นดิหนิง
พี่หนิง
อย่าเพิ่งไปเออเต้นดิเต้นดิ
พี่หนิงมี
อ่าแล้วเป็นไง
ลุงดูคนสวยเขากันนะ
มามามา
ฮะ
หนิงน้อย
ซื้อยาไปกินต่อด้วยแล้วกันทีเนี้ย
เอาพี่หนิงมากำลังเต้นให้พี่หนิงดู
นะ
หนูก็หนูก็เดี๋ยวจะหัวเรา อันเต้นเต้นเต้นด้วยกัน
เออเต้นก่อนเต้นก่อน
ไอ้ทำให้ดู
หนิงหนิงเต้นเป็นไหมลูก
บอ
ฮะหนิงหนิงเต้น
บอ
อ่ะเต้นเหมือนเขาดิ
เป็นไหม
นี่บอ
หนิงเต้นเป็นไหม
บอบอ
ลุกลุกดิลุกเต้นเต้นแบบสมจิตดิ
นี่นี่ บอ นี่ฮะ
สมจิตเขาสอนเร็ว
เดี๋ยวบอ
เร็ว
บอ
ดอกหล่อมากเลยหล่อมากเลย
เออ
โอ้ย
อะไรเลยบอ
หล่อมากหล่อมาก จริงจริง
เออเออ เออเออเออ
เต้นบอ
เออ
อะไรกัน ออกกำลังกายอี อะไร เอาคนอี มันก็นี่แหละ
จังหวัดไทยอ่ะ
ทำอย่างนี้
แล้วมันมันดีแล้วนะ
เป็น
สมจิตสมจิต
บอ
เออให้ไปกินยาลดน้ำหนักนะ
สมจิต อาร์มไออาร์มอาร์มมันถามว่าท่าอะไรอ่ะ
ระวังนะ
อะไร
เออเอออาร์มถามท่าอะไรอ่ะ
ไม่ก็เต้น
เดี๋ยวนั่งรอจะจับไว้
เออ
นิ่งนิ่งดู
อ่าไม่กินข้าวกินมะม่วงไม่กลัวปวดท้องเลยลูก
เอาคือบอคือบอ
ฮะ
แบบแบบ
กินแต่เช้าเลยเหรอของดอง
ไอ้เทียนน้ำมนต์ให้ไอ้นุ่มคนนี้เลย เทียนเลย
อืม
เอาเจอ พี่หนิงฝรั่งมันเล็ก
ไม่มีกันเหมือนเดิม
นี่พวกตัวด้วย
เว้ยเหมือนเดิม
เออเออ
ไป
เริ่มสวนแล้วเริ่มสวนแล้ว
หงุดหงิดว่าหงุดหงิดแล้วเว้ยเริ่มหงุดหงิดแล้วเว้ย
จะพาเต้นนะตาจะเต้นเหรอ
เออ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  เริ่มหงุดหงิดแล้วเว้ย
อย่างนี้อันนี้
เออหงุดหงิดแล้วเว้ย
ตาจะ
ไม่มีผลหรอก
เขาเป็นไรอ่ะหนิงถามดิ
เออ
หนิงถามดิสมจิตเป็นไร
ไม่เป็นไร
เนี่ยมันเป็นไรเนี่ย
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
อ๋อเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมใช่ไหม เออเออ
กลัว
เออถามดิเป็นไร
เต้นจริง
เป็นอะไรมาคนนี้